สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์มวยคู่แรกนะครับของศึกมวยไทย7สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 4 เมษายนพุทธศักราช 2564 นะครับซึ่งเป็นการพบกันระหว่างเจ้าเดโชเล็ก ป.บริรักษ์วันนี้พบกับทางด้านซันโวบูมเด็กเซียน ทั้งคู่จะพบกันที่น้ำหนัก 121 ปอนด์นะครับ เดโชเล็ก ป.บริรักษ์นี่อกหักจากมวยรอบปูนเสือครั้งที่ผ่านมานะครับตกรอบ8ทีมสุด ตกรอบ 8 คนสุดท้ายนะครับโดยแพ้คะแนนให้กับทางด้านเจ้าฉลามเสือในเวท่าศาลานะครับ ต้นนี้เบียดได้แต่ว่าปลายๆในพ่ายความแกร่งพ่ายกระดูกมวยแล้วก็พ่ายความเก๋าของทางด้านฉลามเสือมา เดโชเล็ก ป.บริรักษ์เนี่ยเป็นมวยจากอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับอายุ 18 ปีสูง 170 กว่าเซนติเมตรนะครับเป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งครับอาวุธรุนแรง ไฟนี้ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายสิงห์มาวินนะครับฝีมือดีนะครับตัวนี้เดินปั้มเดินตีอาวุธหนักแรงทุกลูกครับโดยเฉพาะลูกเข่าเนี่ยเข่าขวางหน้าดันแทงคีบล็อกลัดเหนียวแน่นครับมวยตัวนี้ ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนมังกรหยกที่เอ็นมวยไทยนะครับผัดแพ้ผัดชนะมา แล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับปราบพิภพเอราวัณครับต้นเบียดนะครับแต่ว่า ปลายๆเนี่ยโดนแข้งซ้ายครับเตะแล้วพับเตะแล้วคาแล้วก็ฝีมือของทางด้านปราบพิภพเอราวัณดีกว่าครับพลิกชนะคะแนนไปไฟสุดท้ายก็มาต่อยรอบ8คนสุดท้ายนะครับแพ้คะแนนให้กับเจ้าฉลามเสือในเวท่าศาลานะครับซึ่งฉลามเสือก็ได้แชมป์มวยรอบนี้ไปนะครับต้นๆก็เบียดนะครับแต่ว่าท้ายๆก็ต้านไม่อยู่ ฉลามเสือแกร่งกว่าเยอะนะครับแล้วก็เรียมดี ทำเอาเจ้าเดโชเล็กนี่พ่ายคะแนนไปขาดลอยท้ายๆนะครับ เดโชเล็กไฟนี้นะครับได้รับคำชมจากเสี่ยหนึ่งสิงห์มาวินนะครับซึ่งเป็น ผู้ดูแลนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็มีทางด้านท่านนายกประสงค์บริรักษ์นะครับคอยสนับสนุนและอัดฉีดอยู่ตลอดนะครับสำหรับเจ้าเดโชเล็ก ไฟนี้ก็มีทางด้านซีอุยสิงห์มาวินนะครับเด่นพัทลุง นะครับเป็นคู่ปล้ำคู่ลงนวมให้ แล้วก็มีนักมวยเก่าชื่อดังนะครับมาเป็นเทรนเนอร์ให้ครับไฟนี้มีเก้าล้านคาวิชิต ก็มีนำศักดิ์นยุทธการคำทรนะครับมีทางด้านเด่น900,000นะครับมาช่วย ติวมาช่วย train ให้นะครับดูว่าไฟนี้ร่างกายดีมากนะครับ121 ปอนด์เนี่ย ดูเต็มหนุ่มนะครับกล้ามเนื้อขึ้นเป็นมัดๆนะครับดูดีกว่าทุกไฟที่ผ่านมานะครับแล้วก็ไฟนี้ต่อย121 ปอนด์ครับ ว่ามองดูแล้ววันนี้เดโชเล็กนี่เป็นมวยที่น่าติดตามนะครับมาดูทางด้านคู่ชกนะครับซันโวบูมเด็กเซียนนะครับอายุ 19 ปีจากอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ มวยตัวนี้เป็นมวยขวาครับอาวุธหนักแรงนะครับ โดยเฉพาะลูกเข่านะครับคล้องทีรัดตีเหนียวแน่นครับ แต่ว่า วันนี้ปล่อยน้ำหนักขึ้นมานะครับปกติต่อย ต้นปีนะครับ ปีที่แล้วครับต้นปีเนี่ย ต่อยอยู่น้ำหนัก105 108 110อยู่นะครับแล้วก็ไฟสุดท้ายเนี่ย มาต่อย117 ปอนด์นะครับ117 ปอนด์ ซึ่งดูแล้วก็ไม่เต็มเวทนะครับดูแล้วไม่เต็มเวทวันนี้ ช่วงหลังโควิดมาเนี่ยร่างกายดูจะใหญ่ขึ้นนะครับสูงใหญ่ขึ้น แต่ว่าวันนี้ปล่อยมา 121 ปอนด์เลยนะครับซึ่งเป็นน้ำหนักที่ปล่อยขึ้นมาฟอร์มหลังของทางด้านซันโวยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับก็มีชนะคะแนนมังกรจกเทียนมวยไทย นะครับเพราะนั้นมังกรจกตัวเล็กกว่านะครับก็โดนขย่มขย่ำชนะคะแนนไป ไฟต่อมาก็มาแพ้คะแนนให้กับราชเดช เทียนมวยไทยนะครับเจอกับราชเดชเนี่ย รูปร่างใกล้เคียงกันราชเดชมวยซ้ายครับวางตีนแม่นครับออกฝีมือทางด้านซันโวบูมเด็กเซียนเนี่ยเขาไม่ติดครับพ่ายคะแนนไปนะครับขาดลอยท้ายๆ ซึ่งเจอตัวเท่ากันนะครับแล้วก็ไฟสุดท้ายก็มาชนะนอกยก4โพสีสิทธิ์แก้วประพลนะครับ ดูแล้วโพสีก็ตัวเล็กครับตัวเล็กต้นๆนะครับเจ้าโพสีสิทธิ์แก้วประพลเนี่ย เดินเตะขาต่อยหมัดออกอาวุธเร่งออกเดินเข้าหานะครับแต่ว่า ซันโวบูมเด็กเซียนนี่โดนแล้วก็มีอาการนิดหนึ่งพอตั้งหลักได้ก็คีบตีคล้องตี จับยัดกระแทกเข่าเน้นๆครับโพสีสิทธิ์แก้วประพลก็ทนไม่ได้พ่ายน็อกไปยกที่4นะครับ แต่ว่าถ้าดูมาแล้วที่ผ่านมาของทางด้านซันโว ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับชนะก็มีแต่ตัวเล็กๆครับ เล็กกว่าเตี้ยกว่านะครับพอเจอมวยที่ฝีมือดีรูปร่างใกล้เคียงกันอย่างทางด้านราชเดช ที่เอ็นมวยไทยนะครับ ซันโวบูมเด็กเซียนก็พ่ายคะแนนมาแบบขาดลอยท้ายๆด้วยนะครับสู้ฝีมือของทางด้านราชเดชไม่ได้ วันนี้มาเจอกันกับทางด้านเดโชเล็กป.บริรักษ์นะครับ ของทางด้านท่านนายกประสงค์บริรักษ์เนี่ยก็ให้การอัดฉีดนะครับสนับสนุน เจ้าเดโชเล็กอยู่นะครับวันนี้เดโชเล็กเนี่ยร่างกายดีครับมีทางด้านยอดมวยมาช่วยเทรนนะครับแล้วก็มีนักมวย ในค่ายตัวใหญ่ๆปล้ำให้เช่นกันนะครับ น้ำหนัก121นี่เป็นน้ำหนักที่ดี อย่างเจ้าซันโวเนี่ยน้ำหนักปล่อยขึ้นมานะครับน้ำหนักปล่อยขึ้นมา รูปร่างนี่ดูเจ้าเดโชเล็กได้เปรียบเห็นนะครับดูดีกว่าเยอะ คู่นี้นะครับถ้าเรทเปิดมาทางด้านซันโวบุญเบกเซียนเป็นต่อนะครับไม่ต้องรอนะครับรีบรอง ไม่ต้องรอนะครับรีบรอง ถ้าซันโวบุญเบกเซียนขึ้นมาเป็นต่อเนี่ยรีบรองเลยหรือว่าจะแทงเรทไปก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าถึงวันชั่งจริงๆมาเจอรูปร่างเห็นรูปร่างของทางด้านเดโชเล็กแล้ว คงไม่กล้าเปิดให้ซันโวบุญเบกเซียนเป็นต่อแน่นอนครับ อย่างมากก็ใครต่อรองนะครับเพราะว่าเกรดมวยเนี่ยไม่ต่างกันนะครับ อย่างซันโวเนี่ยน้ำหนัก110 115 ปอนด์เนี่ยเป็นอยู่ในเกรดนะครับหรือประเภท B บวกนะครับ แต่ว่าถ้า119 120 101 ปอนด์เนี่ย เดโชเล็กเนี่ยเกรด B นะครับเกรด B ซึ่งไม่ต่างกันมากนะครับแต่ว่าน้ำหนักนี้รูปร่างนี้การฟิตซ้อมช่วงนี้นะครับ เดโชเล็กนี่ดูดีกว่าอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเรทเปิดมาเป็นรองนะครับเปิดมาให้ซันโวยูฟ่าบุนเซียนเป็นต่อไม่ต้องรอครับรีบรองได้เลยผมมองว่าวันนี้นะครับคู่แรกเปิดหัวทำทุนเลยนะครับเดโชเล็กป.บริรักษ์ครับวันนี้ ดีกว่านะครับดีกว่าพอสมควรนะครับถ้าเป็นรองรีบรองครับ ถ้าเป็นต่อต้นๆรีบเข้านะครับหนักแรงทุกลูกอาวุธวันนี้หลากหลายกว่านะครับมียอดมวยมาเทรนให้หลายอย่างนะครับแล้วก็ร่างกายวันนี้ดูดีมากๆครับ ดูดีแข็งแกร่ง ผมว่าซันโวบูมเด็กเซียนวันนี้ครับ10 ล้อเจอรถพ่วง10 ล้อเจอรถพ่วงครับยังไงก็เสียเปรียบนะครับผมให้ทีเด็ดรองคู่แรกไปที่เดโชเล็ก ป.บริรักษ์ครับ ท่านี้ก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ให้ความเป็นกันเองนะครับมอบความรักความอบอุ่นให้ผมตลอดมานะครับร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างเป็นมิตรอย่างสุภาพนะครับและก็ต่อเติมสิ่งที่ขาดเหลือไปเข้ามานะครับขอให้แฟนคลับของผมทุกท่านจงสุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยครับพบกันหลังการชั่งน้ำหนักครับสวัสดีครับ